อ่าโอเคครับวันนี้แวะเอานกเฉลยมาส่ง ที่ร้าน พี่เอกสมบัติบุรีครับวันนี้ก็เลยมาเยี่ยมแกครับนานแล้วไม่ได้มาครับ เนี่ยครับ มีไก่แจ้ด้วยนะครับโอ้หลาย เยอะเลยครับไก่แจ้คู่เท่าไหร่พี่
คู่สามร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบครับผมเนี่ยราคาเนี่ยราคา
อัน ถ้าอย่างนี้แหละครับเท่าไหร่
ไอ้นั่นสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบนะ
ใช่ครับ
แล้วคู่ใหญ่อย่างนี้แหละครับ
คู่อย่างนั้นหกร้อยเจ็ดร้อยแล้วแต่ราคาครับ
โอ้หกร้อยเจ็ดร้อยเป็นคู่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้สวยนะนี่ เนี่ยนะครับเยอะนะครับ นานแล้วไม่ได้มา เกือบเดือนแล้ว <laughs> มีเดี๋ยววันนี้มีแกมีเศร้าครับ มีเศร้ามาสิบเมตรสิบเมตร สิบเมตรนี้เศร้าเปล่าอย่างเดียวอยู่ที่
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทนะครับเศร้าเปล่าอย่างเดียวนะครับแปดเมตร แปดเมตรเท่าไหร่พี่
อยู่ที่ประมาณแปดร้อยบาท
อ่าแปดร้อยส่วนแล้วก็รวมหัวก็คือพันร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าแปดเมตรนี่รวมหัวก็คือพันร้อยส่วนตัวสิบเมตรนี่ก็คือ
อ่าพันสาม
พันสามนะครับรวมหัวด้วยนะครับแล้วก็มีเนี่ยครับ แกได้มาใหม่ครับ หลิวตันลูกผสมครับ อ่าหลิวตันลูกผสม แกได้มาใหม่ เอฟมีเป็นนกต่อแล้วยังพี่
อ่าเขาฝึกแล้วเขาฝึกแล้วตัวตัว
โอเคฝึก ฝึกเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าอยู่ที่ราคาอยู่ที่แกบอกว่าพันห้านะครับหลิวตันนะครับเสียงเป็นไงครับ
เสียงกลางก็
เสียงกลางครับอ่าเสียงกลางอาจจะไปใหญ่นิดนึงอย่างนี้ครับเพราะว่าเป็นลูกผสมเนี่ยครับ
กลาง
ราคาพันห้านะครับหลิวตันอยู่ที่ร้านพี่เอกสมบัติบุรีนะครับอ่า มีหลายอย่างเดี๋ยวพาชมครับ เนี่ยครับ แล้วก็มีนี่มาใหม่อีกลูกผสมเหมือนกันครับ อ่าหน้าด่างแล้วก็ดาวล้อมเดือนครับ อ่าเนี่ยตัวนี้เท่าไหร่พี่
พันเจ็ดตัวนี้พันเจ็ด
ตัวนี้พันเจ็ดก็คือมีเฉลยเยอะแล้ว
จะเลยครับที่เขาเขาเขาบอกมาว่าสี่สิบถึงห้าสิบตัว
อ่า อ๋อที่เอามาก็คือสี่สิบถึงห้าสิบตัวนะครับเนี่ยนี่ลูกผสม กี่กุกพี่
กุกเดียวครับ
กุกเดียวครับ
เสียงกลางไปครับ
อ่าเสียงกลางไปใหญ่ครับ อ่าหลิวตันหน้าขาวดาวล้อมเดือนนะครับคือเด่นๆเลยครับ อ่าราคาอยู่ที่พันเจ็ดร้อยบาทครับเฉลยเจ้าของเก่าบอกว่าสี่สิบห้าสิบตัวแล้วนะครับ นะครับ สวยตรงดาวล้อมเดือนครับสวยมากเลย อ่าราหูอมจันทร์ครับ บางคนก็เรียกราหูอมจันทร์บางคนก็เรียกดาวล้อมเดือน อ่าเนี่ยนะครับ สวย ส่วนพวกนี้พวกนี้หัดต่อเลยพี่
ต่อด้วยต่อด้วยอ่ะต่อด้วย
ไหนตัวไหนต่อครับ
อ่าตัวนี้สายเมืองของพันสายเมืองสายไฟโดยเฉพาะเลยตัวนี้
ตัวนี้ตัวไหนนะ
ตัวตัวตัวนี้
เนี่ยนะ โอ
นี่ก็เป็นสายไฟเลยสายเมือง
้ ตัวนี้ เป็นนกต่อสายเมืองครับ ส่วนใหญ่แล้วก็คือเล่นสายไฟใช่ไหมครับ
สายไฟ
อ่าสายไฟราคาอยู่ที่ เท่าไหร่ครับสองพันบาทนะครับโอ้ถือว่าโอเคเลยนะครับ
พันบาท
สายเมืองโดยเฉพาะครับ มันมันกี่กุกพี่
ปลากุกเดียวครับกุกเดียวเสียงเล็กของเล็กเล็กก้องก้อง
กุก กุกเดียวเสียงเล็กแบบกลมๆเปิดๆหน่อยนะครับเนาะ
อ่าใช่
โอเคครับนกป่าร้อยเหรอครับ วันนี้ป่าร้อยนะครับอ่าสนใจก็เข้ามาดูได้ที่ครับสมบัติบุรีครับร้านพี่เอกครับวันนี้มีนกเยอะครับ แล้วอันนี้ครับต่อดิน
ไอ้ตัวดินตัวนั้นไอ้ตัวนั้นตัวโปรดตัวโปรดตัวนี้ตัวนั้นแหละตัวเดิม
อ๋อตัวนี้ตัวโปรดเปิดไหมครับนี่
ยังไม่เปิดเลยนะ
ยังไม่เปิด <laughs> นี่ยังไม่เปิดครับ
แต่มีมีตัวรองมีตัวรองตัวตัวนั้นสี่พันห้า
ไหนครับตัวรอง ตัวตัวนี้นะ
ใช่ใช่
อันนี้เฉลยแล้วเหมือนกันใช่ไหมครับ
จะเลยเลย จะเลยตัวแล้ว
โอเคครับนี่ต่อดินตัวนี้ก็คือ แกเปิดราคาอยู่ที่สี่พันห้ามีเฉลยเรียบร้อยแล้วครับตัวเนี้ย เฉลยประมาณเท่าไหร่ครับสิบกว่า
อ่าสิบสิบกว่าตัว
สิบกว่าตัวแล้วนะครับเนี่ยราคาอยู่ที่สี่พันห้าครับ อ่าส่วนนี้ก็คือจะเป็นนก
อ่าตัวนี้นกฝึกสองปุกเสียงใสๆสวยๆไอ้นั่นสองพัน
เนี่ยนะครับ
นกปุกตอนนี้
อันนี้ฝึกฝึกต่อดินนะครับแต่ยังไม่มีเฉลยนะครับ อ่าอยู่ที่สองพันห้า
สองพัน
เอาสองพันเหรอครับอ๋อนี่อยู่ที่สองพันนะครับ อ่าถ้าใครจะเข้ามาดูก็เข้ามาดูได้นะครับที่ร้านพี่เอกสมบัติบุรีนะครับ
สองปุกเต็มเลยตอนนี้
สองกุกเต็มนะครับตัวเนี้ย แล้วตัวนี้เหรอครับ
ตัวนี้อยู่เครื่องอยู่เครื่องนกใหม่ครับอยู่ที่พันห้า
โอ้นี่หลิวเฟืองนกใหม่
ต่อประมาณสามสี่สามสี่ตัวจะได้ดับ
โอ้เฉลยสามสี่ตัวราคาเท่าไหร่พี่
พันห้ามันอยู่
พันห้านะครับยืนพื้นนะครับเฉลยสามสี่ตัวหลิวเฟืองลูกผสมหรือว่านกป่าครับ
นกป่าครับ
นกป่านะครับ
ป่าสูงนะครับ
โอ้นกป่าสูงนะครับน่าจะมาจากแถว
อ่าสระบุรี
สระบุรีครับ นี่ครับ ไก่ชนมีนะครับเยอะ นี่ครับไก่แจ้ด้วยนะครับโอเคครับถ้าจะโทรมาสอบถามเดี๋ยวผมจะลงเบอร์ให้ในคลิปนะครับเดี๋ยวค่อยดูถ้าจะเข้ามาดูก็เข้ามาดูได้ครับที่ตลาดสมบัติบุรีนะครับและตัวข้างในเหรอพี่อะไรนี่
ตัวข้างในเนาะนกนกใหม่นกใหม่
ซ่อนไว้นี่
ขึ้นกรงนกใหม่นกใหม่
อ๋อ
ตอนนี้มันกูในกรงรวมแล้วขึ้นมา
อ๋อเร็วขึ้นมา
ให้กูตีก็อยู่
และลูกไก่แจ้ล่ะครับ
ลูกไก่แค่คู่สามร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบนะครับไก่แจ้ครับ
ลูกเป็ดลูกไก่ไก่ฮะมีหมด
โอ้นี่ครับลูกเป็ดลูกห่าน มีครับครบวงจรนะครับ เนี่ยครับ อ่าโอเคครับถือว่าครบวงจรนะครับเนี่ย โอเคครับ นี่ไก่แจ้ครับผม อ่าถ้าสนใจหรือว่ายังไงจะโทรมาสอบถามหรือว่าจะแวะเข้ามาดูก็มาดูได้นะครับ มีหลายอย่างนะครับมีสุ่มไก่มีอันนี้อะไรนะพี่นี่ เป็นที่อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
สังเวียนสังเวียนไก่
สังเวียนไก่ชนนะครับเนี่ยเนี่ยครับ โอ้อย่างสวยเลยนะครับโอเคครับเนี่ยครับ ดิวตันครับพันห้าถือว่าโอเคนะครับนี่ลูกผสม โอเคครับผม